สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของความร้อนระอุที่มันกำลังดำเนินอยู่ในตะวันออกกลางกันดีกว่านะครับ ก็ดูเหมือนว่าในปีนี้เนี่ยมันก็จะยิ่งร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆเลย คือถามว่าในตะวันออกกลางจริงๆเนี่ยมันมีเหตุกระทบกระทั่งหรือว่าเหตุปะทะกันอยู่แล้วไหมคำตอบก็คงต้องตอบว่าใช่แหละครับ มันก็มีการต่อสู้กันมาอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ แต่ทีนี้เองเนี่ยในช่วงแบบต้นปีอ่ะแค่ต้นปีเท่านั้นเองนะก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาอย่างรัวๆเลยนะครับ แล้วก็ความสงบสุขหลายๆอย่างที่เคยสร้างด้วยกันมาเนี่ยมันก็หายไปหมดเลยนะครับผมอย่างเช่นการต่อสู้อิสราเอลกับปาเลสไตน์เนี่ยก็มีการยกเลิกความร่วมมือกันนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงการยิงใส่กันด้วยทางปาเลสไตน์เองเนี่ยได้ยิงจรวดมา แต่อิสราเอลเนี่ยก็สามารถสกัดเอาไว้ได้นะครับนี่เป็นหนึ่งประเด็นร้อนที่กำลังดำเนินอยู่ในตอนนี้ และล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมนอกจากทางอิสราเอลกับปาเลสไตน์ที่เพิ่งจะมีปัญหากันไปนะครับผมเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมานี้เองเนี่ยก็มีการยืนยันจากหน่วยข่าวกรองของอเมริกานะครับผมว่ามีการโจมตีโรงงานผลิตอาวุธในอิสฟาฮานของอิหร่าน โดยการโจมตีนี้เนี่ยก็ได้ระเบิดโรงงานทิ้งนะครับผมโดยใช้โดรนเนี่ยเข้าไปปุ้มระเบิดใส่ฝีมือตรงนี้เองเนี่ยก็มาจากอิสราเอลนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เองเนี่ยการจู่โจมลักษณะแบบนี้เนี่ยใช้เครื่องบินใช้โดรนก็มีเกิดขึ้นอยู่หลายครั้งหลายคราวแหล่งข่าวได้ยืนยันว่าเป็นฝีมือของหน่วยโมซาดนะครับผมหรือว่าหน่วยราชการลับของอิสราเอลนะครับที่นี้เองมันเกิดอะไรขึ้นอีกนอกจากตรงนี้ไหมนะครับผมจริงๆก็มีอีกหลายความระอุเลยนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยยังมีข่าวที่ว่าที่ฐานทัพของกองกำลังอิสลามในอิหร่านที่เรียกได้ว่าเป็นกองกำลังของอิหร่านนั่นแหละแต่แบบโอเคมันแยกกันมันจะมีทหารอิหร่านถูกไหมก็จะเป็น Islamic Republic of Iran Army นะครับอันนี้เป็นกองหนึ่งแต่จะมีอีกกองหนึ่งเรียกกันว่า Islamic Revolutionary Guard Corps นะครับตรงนี้เองเนี่ยเป็นเหมือนกองกำลังที่คอยปกป้องอิสลามนะแล้วก็ได้งบประมาณนะเยอะยิ่งกว่ากองทัพอิหร่านอีกนะครับผมอย่างในปี สองพันยี่สิบ กองกำลังนี้มีงบประมาณเกือบแบบ เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์เลยที่นี้เองเนี่ยนะครับผมกองกำลังนี้ที่มี headquarter อยู่ที่เตหะรานในอิหร่านนะได้ถูกระเบิดฐานทัพขึ้นมาเมื่อวานนะครับผมเมื่อวันที่ สามสิบ ที่ผ่านมาก็วันเดียวกับที่ทางอิสราเอลเนี่ยได้ระเบิดโรงอาวุธมานะตรงนี้เองก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยเฮ้ยเริ่มมองแล้วว่าความระอุมันเหมือนถูกยั่วยุขึ้นเรื่อยๆเลยแล้วสันติภาพเนี่ยจากที่มันเริ่มเคยจะแบบพยายามถูกสร้างขึ้นตอนนี้มันกำลังหายใหม่อีกแล้วนะครับผมแล้วก็หลายๆคนก็กลัวกันเหลือเกินว่าอาจจะเกิดสงครามที่เหล่าประเทศอาหรับเนี่ยจะเข้ามาซัดกับอิสราเอลอีกหรือเปล่าเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาในอดีตแล้วนะครับผมและถ้าจะย้อนกลับไปเนี่ยจริงๆก็เกิดขึ้นมาหลายครั้งหลายคราวมากๆเลยนะครับการต่อสู้ในแถบแถบนี้เนี่ยเรียกได้ว่า บอกกันเลยว่ามันไม่เคยสงบเลยก็คงจะไม่ไม่ผิดอะมาพูดตรงๆว่ามันไม่ผิดอะมันไม่เคยสงบแบบสงบจริงๆเลยนะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยถือได้ว่าระอุจริงๆนะครับผมแล้วก็มีการซุ่มโจมตีหาทางโจมตีกันอยู่ตลอดเวลาณปีนี้ถือได้ว่าเป็นปีที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อเป็นอย่างมากเพราะผลจากปีที่แล้วที่เกิดสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนขึ้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการจุดชนวนเลยนะครับให้เหล่าปัญหาต่างๆที่มันถูกซุกเอาไว้เนี่ยเริ่มระเบิดขึ้นมาเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นจากการที่เกิดสงครามครั้งใหญ่ขึ้นการต่อสู้ปะทะเล็กๆตามมาเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ในตะวันออกกลางตรงนี้ถือได้ว่าน่าเป็นห่วงมากๆนะครับผมแล้วก็ต้องรอติดตามชมกันเลยว่าในปีนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นแต่จากการคาดการณ์ของหลายฝ่ายคาดว่าสถานการณ์น่าจะระอุขึ้นเป็นอย่างมากนะครับผมน่าจะมีการโจมตีกันมากขึ้นน่าจะมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายหรือว่าการพยายามโจมตีทางอื่นด้วยนะคือไม่ได้โจมตีกันแค่ทางระเบิดอย่างเดียวแต่ก็จะมีการโจมตีไม่ว่าจะเป็นทางด้านสายลับเศรษฐกิจหรือสิ่งต่างๆนานาเนี่ยน่าจะทวีความรุนแรงขึ้นเลยเดี๋ยวถ้ามีข่าวอะไรอัปเดตอีกเนี่ยเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับตอนนี้เราพูดกันแบบสรุปสรุปไปก่อนว่าช่วงนี้มันมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นเยอะนะครับผมก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยลองจับตาดูเอาไว้มันอาจจะลุกลามหรือว่ามันอาจจะสงบลงกว่าเดิมอ่ะต้องติดตามกันแบบใกล้ชิดมากๆเลยแล้วก็ถ้ามันลุกลามจริงๆนะในกรณีที่มันลุกลามอ่ะเดี๋ยวก็จะมีการสนับสนุนจากชาตินู้นชาตินี้ได้เข้ามาอีกนะครับผมแน่นอนล่ะทางอาหรับเนี่ยนะครับผมเขาก็เป็นเกาะกลุ่มกันได้อยู่แล้วถูกไหมอิสราเอลเองเนี่ยนะครับผมก็จะมีการสนับสนุนมาจากแบบอเมริกาอะไรแบบนี้นะก็คงจะแบบถ้าสู้กันเป็นสงครามจริงๆเนี่ยมันก็คงจะยืดเยื้อแหละเพราะว่ามันก็คงจะแบบต่างฝ่ายต่างได้รับการสนับสนุนก็คงจะสู้กันไปสู้กันมาแต่อย่างอิสราเอลอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบต้องได้รับการสนับสนุนเท่ายูเครนอิสราเอลเองเนี่ยน่าจะมีศักยภาพในการป้องกันตัวได้เยอะอยู่เดี๋ยวรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะปะทะกันมากขนาดไหนและก็หวังว่าให้สถานการณ์เนี่ยมันสงบลงกว่านี้เถอะมันจะดีมากเลยตอนนี้มันแบบหัวเลี้ยวหัวต่อว่ามันจะแบบบึ้มบั้มขึ้นมาต่อหรือเปล่าเนาะยังไงก็ขอให้โลกนี้สงบสุขนะครับผมก็มาอัปเดตสถานการณ์ให้ฟังยังไงในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Politic World